ผมอยากจะรบกวนคุณหมอสักสามเรื่องนะครับ เรื่องแรกคือ ผมไปตาผ่าตัดมาเมื่อปีห้าเจ็ดนะฮะเดือนธันวาปีห้าเจ็ด มัน มาแล้วมันหนักตัวครับจะคุณหมอครับ
ครับ
หนักอะไรนะครับเสียงไม่ค่อยชัดครับ
ผ่าตัดที่ต้นคอมาแล้วมัน
หนัก
มันหนักตัวนะครับ
หนักตัว
หนักตัวนี่เป็นยังไงอ่ะคือตัวมันหนักหรือไง ไม่เข้าใจ
ครับใช่ครับใช่
อาการมันไงตัวหนัก แล้วแล้วแล้วตอนนี้คุณนอนนอนติดเตียงอยู่เปล่าหรือไปมา ไปไหนมาไหนได้เดินเองได้ใช่ไหม
เดินไม่ได้ครับต้องใช้ walker ครับ
เออนะเพราะว่าที่ตัวมันหนักเพราะว่า เราสูญเสีย กล้ามเนื้อไปเยอะ มันก็เลยพยุงตัวลำบากหน่อยนะทีนี้คุณหมอเขาให้ไปทำกายภาพบำบัดบ้างหรือเปล่า
แต่แต่ ก็ทำเป็นบางครั้งครับมัน คือ
ต้องอย่านอนอย่างเดียวต้องพยายามลุกขึ้นนั่งแล้วก็เดินบ้างนะ walker ก็ต้องเดิน
ครับ ไม่ได้ไม่ได้นอนติดเตียงนะครับ
วันหนึ่งเดิน อ่าต้องต้องเดินต้องนั่งต้องเคลื่อนย้ายเคลื่อนไหวนะ ต้องเคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายแล้วก็ที่สำคัญอีกการหนึ่งก็คืออาหารการกินเนี่ยต้องได้โปรตีนให้ครบนะวันๆนะ
ครับ
ถ้าโปรตีนไม่ครบกล้ามเนื้อก็จะหายไปเรื่อยๆเช่นกัน
ครับ
คือต้องออกกำลังกายเดินใช้มันใช้กล้ามเนื้อมันแล้วก็ต้องกินโปรตีนด้วย วันหนึ่งกินไข่สักสองฟองนะ แล้วยังแล้วกินเนื้อสัตว์บ้างไหมเนี่ย
ครับ กินก็แบบว่าแต่ร่างกายผมมันอ้วนนะไม่ไม่ไม่ผอมครับ
มันผอมหรืออ้วนไม่สำคัญเนี่ยทุกวันต้องได้โปรตีนครบ อ้วนมันอ้วนไขมันนะ
ครับ ครับ
ต้องกินโปรตีนให้ครบโปรตีนนี่ไม่ทำให้อ้วนนะแต่โปรตีนนี่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วยกล้ามเนื้อ วันหนึ่งต้องกิน
ครับ
เนื้อสัตว์เนี่ยทัก เนี่ยสองฝ่ามือนี้ให้ได้แล้วไข่สักสองลูกนะ
ครับครับ
คุณน้ำหนักเท่าไหร่ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ประมาณสัก ห้าสิบกว่าถึงหกสิบนะครับ
อ่าเอาละดีละ เนื้อสัตว์หนึ่งฝ่ามือมี โปรตีนอยู่ยี่สิบกรัมนะ
อ่า
สองฝ่ามือสี่สิบกรัม
ครับ
ไข่สองลูกสิบกรัมคุณต้องกินห้าสิบกรัมเพราะว่าคุณน้ำหนักห้าสิบกิโล
ครับ
เอาละกินเท่านี้นะต้องกินเนื้อสัตว์ให้พอนะแล้ว
ครับ ครับ
ต้องใช้มันกล้ามเนื้อตรงไหนไม่ใช้มันฝ่อ ต้องออกกำลังกาย
ครับ
คือใช้มันต้องลุกนั่งลุกนั่งตรงเก้าอี้เนี่ยลุกนั่งลุกนั่งนะฝึกนะถ้าเดินไม่ได้ก็ลุกแล้วก็นั่งลุกแล้วก็นั่งแกว่งแขนบ้างอะไรบ้างแล้วก็ต้องกินโปรตีนให้ครบนะไม่งั้นกล้ามเนื้อยิ่งหายตัวก็ยิ่งหนักเพราะว่ากล้ามเนื้อมันไม่สามารถพยุงตัวให้ลุกขึ้นมานั่งได้เพราะกล้ามเนื้อมันลีบมีเหลือแต่ไขมัน
ครับ ครับ
อืม
นะครับ
อ๋อครับครับ
อ่า
ครับ
แล้วเรื่องเรื่องที่สองที่สามสั้นๆนะครับเดี๋ยวจะมีสายต่อไปครับ อันนี้แกว่งแขนด้วยครับ
ครับเรื่องที่สองคือ เวลาอากาศร้อนนะครับอบอ้าวอ่ะ ผมไม่มีแรงเลยครับมันเป็นยังไงครับ
ไม่ไม่นั่นเพราะว่าผมอย่างที่ผมบอกแล้วแล้วคุณกินเนื้อสัตว์ให้พอถ้าไม่ชอบกินเนื้อสัตว์กินไข่เพิ่มกินถั่วเพิ่ม ถั่วก็หนึ่งกำมือก็ได้ประมาณสิบยี่สิบกรัมเหมือนกันนะ
ครับ
คุณไปกินไข่แล้วกันง่ายที่สุดแล้ววันหนึ่งหกฟองยังได้เลยหกฟองก็ได้สามสิบกรัมแล้วนะ คุณต้องใช้ห้าสิบกรัมนะร่างกายคุณนะถ้าน้อยกว่านี้แล้วมันเดี๋ยว มันไปเอากล้ามเนื้อมาใช้หมดแล้วนะโปรตีนในกล้ามเนื้อถูกย่อยมาใช้ไม่มีการไปซ่อมแซมมันอ่ะมันไม่สร้างอ่ะนะ
อ๋อ ครับ